สวัสดีครับผม ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรังสรรค์ทองทานะครับ วันนี้จะมาพาใช้แอปที่ชื่อว่า Litchi นะครับ เพื่อทำ Waypoint นะครับ ก่อนอื่นจะต้องคุยกันนิดนึงว่าการทำ Waypoint มันทำให้เราสามารถวางแผนการบินได้ล่วงหน้านะครับ ทั้งบินด้วยทั้งทิศทางของกล้องด้วย แต่ถ้าเราสามารถทำให้มันทำไว้ก่อนนะครับ เส้นทางการบินกำหนดไว้ก่อนนะครับ จากนั้นพอไปบินจริงๆก็ก็ดูแต่ดูตัวโดรนห่วงแต่โดรนอย่างเดียว ไม่ต้องห่วงว่าผลงานจะออกมายังไงนะครับนะอย่างที่สองก็คือว่ามันสามารถทำซ้ำได้อีกไม่ไม่รู้จบนะครับทำซ้ำถ้าเราต้องแก้ไขผลงานนะครับ ไปบินแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ มุมนู้นมุมนี้สมมุติว่าแดดมันตอนนั้นมันแดดมันไม่ดีนะครับ เอาใหม่เอาใหม่นะครับ ต้องการให้แสงสว่างมากกว่านี้นะครับ แก้ไขมันก็จะเป็นร่องเดิม เป็นความสูงเดิม เป็นทิศทางเดิม เราสามารถเอาอันอันใหม่เนี่ยนะครับ มาเพิ่มเติมเข้ากับของเก่าที่เราเคยถ่ายไว้แล้วนะครับ แล้วการที่มันบินซ้ำๆกันเนี่ยนะครับ มันสามารถเอาไปเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงได้อย่างยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมต้องการดูว่าต้นไม้แถวเนี้ยมันโตขึ้นนะครับ หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือนผ่านไปนะครับ มันโตขึ้นอย่างไรนะครับ ผมก็ต้องบินที่ความสูงเท่าเดิมร่องเดิมนะครับนะซึ่งบินแมนนวลเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับ ไม่มีทางกลับมาที่เดิมได้นะครับ แต่บินด้วย waypoint มันกลับมาที่เดิมได้นะครับ ก็น่าจะเป็นข้อดีหลักๆนะครับของการบินโดยใช้ waypoint นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ Litchi ก็ได้ใช้อะไรก็ได้นะครับเอาแหละนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะใช้แอป Litchi ในการบินนะครับ ตรงมือถือที่เราต่ออยู่กับรีโมทนะครับ แต่ตอนการสร้าง waypoint นะครับนะ Litchi เนี่ยเขาจะมาคู่กับสิ่งที่เรียกว่า Mission Hub นะครับ อยู่บน พี ซี นะครับนะอยู่บนโน้ตบุ๊กนะครับ ถ้าผมล็อกอินเข้า Mission Hub นะครับ ด้วย Account เดียวกันกับที่อยู่บนมือถือนะครับ ข้อมูลมันก็จะเชื่อมต่อถึงกันนะครับ ความจริงผมไปสร้าง waypoint บนมือถือก็ได้นะครับ แต่อายุขนาดผมเนี่ยนะครับไม่สนุกละมันมันเล็กนะครับ บนมือถือไม่ไม่สะดวก ผมก็มาสร้างบน Mission Hub ดีกว่านะครับนะอย่างที่ว่านะครับ ผม log on ด้วย Account ของ Facebook นะครับ ซึ่งเป็นอันเดียวกันกับที่ผม log on ที่ตัวมือถือมันก็จะข้อมูลมันก็จะเชื่อมกันนะครับ ดูเลยนะครับใน Mission Hub นะครับ สิ่งที่สำคัญสำคัญนะครับ ก็จะมีทำภารกิจใหม่นะครับ หรือว่าเปิดภารกิจเดิมนะครับ หรือว่าเซฟภารกิจอันใหม่เข้าไปนะครับ นอกจากนั้นนะครับมันยังมีการเซตนะครับเซตสิ่งที่สำคัญสำคัญนะครับนะลองมาคุยกันนิดหนึ่งนะครับ อย่างเช่นว่าไอ้ภารกิจนี้เราจะไปใช้กับอะไรรุ่นสาม Phantom สาม Phantom สี่นะครับ Inspire หนึ่ง Inspire สองนะครับนะอันนี้รุ่น สอง อันนี้น่าจะเป็นรุ่น สาม รุ่น สี่นะครับ หน่วยที่ใช้จะเป็นเมตริก เป็นเมตร หรือว่าเป็นฟุตนะครับนะ heading mode นะครับ จะเอายังไงการหันหน้าของโดรนนะครับ จะให้มันหันโดยอัตโนมัติไหม แต่ถ้า custom เนี่ยก็คือต้องกำหนดเป็นจุดๆนะครับนะว่ามาถึง waypoint นี้จะหันหน้าไปทางไหนนะครับนะ finish action หลังจากที่จบภารกิจแล้วนะครับ สมมติว่าเขาเดินจาก waypoint หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ จบแล้วจะให้ทำยังไงนะครับ ตัวผมเองชอบไม่ต้องทำอะไร จบเราเองก็อยู่นิ่งๆตรงนั้นแหละ เดี๋ยวข้าเอาแกลงมาเองนะครับ หรือว่าให้ return to home นะครับ ไปที่จุดยกตัวขึ้นนะครับ ให้ land ให้จอดตรงนั้นเลยนะครับ back to หนึ่ง อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ สมมติเราไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ห้า จุด waypoint back to หนึ่ง นี้ก็คือ ห้า แล้ววิ่งกลับมา หนึ่ง เลยนะครับ reverse นี้ถึงจะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ Path mode นะครับ เส้นทางในการบินจะให้เป็นอะไรนะครับนะหลายคนชอบ curve turn curve turn หมายความว่าถ้าสมมุติว่าผมบินจากจุด หนึ่ง ไปจุด สอง ไปจุด สาม นะครับ จุด สอง เป็นเป็นมุม เป็นมุมก็คือสมมุติมุมฉากแล้วกัน จากจุด หนึ่ง แล้วเลี้ยวซ้ายที่จุด สอง เพื่อที่จะไปจุด สาม นะครับ curve turn นี้ก็คือเลี้ยวโค้งตัดมุมนะครับนะโค้งโค้งเข้านะครับ เป็นเป็นเหมือนเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดมันจะโค้งโค้งนะครับ แต่ตัวผมเองชอบชอบ straight line นะครับ หมายความว่าพอไปถึงแล้วจุด สอง แล้วก็ซ้ายหันนะครับ หันเป็นมุมฉากเลย แล้วค่อยเดินทางต่อนะครับนะ cruising speed นะครับ ความเร็วในการเดินทางปกตินะครับ ผมตั้งไว้ประมาณ แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนะส่วนความเร็วสูงสุดนะครับ ประมาณ สอง เท่าประมาณ สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ default curve size นะครับนะถ้าถ้าตั้ง curve turn นะครับ เดี๋ยวเอากลับคืนมาก่อนนะครับ ถ้าถ้าตั้ง curve turn curve นั้นนะความโค้งของอันนั้นจะมีประมาณเท่าไหร่นะครับนะอันนี้ตั้งไว้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จากนั้น default gimbal pitch mode นะครับ pitch mode ก็คือไอการก้มเงยนะครับ จะให้มันก้มเงยแบบไหนนะครับ ถ้า interpolate นะครับ เขาก็จะค่อยๆนะครับ ค่อยๆขยับจุดหนึ่งตั้งไว้เท่าไหร่ก็พอออกจากจุดหนึ่งก็จะค่อยๆขยับตัวนะครับพอจนไปถึงจุดที่สองก็จะตรงตามที่จุดที่สองกำหนดไว้นะครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติจุดหนึ่งก้มสิบองศา จุดที่สองก้มยี่สิบองศานะครับพอออกจากจุดหนึ่งปั๊บเขาก็จะค่อยๆเพิ่มความก้มนะครับ ค่อยๆเพิ่มไปจนไปถึงจุดสองก็ได้ความก้มนะครับ ยี่สิบองศาพอดี จากนั้น show discover mission นะครับหมายถึงว่าไอ้ mission ที่ภารกิจที่เราเซตไว้เนี่ย จะให้คนอื่นมาดูด้วยได้ไหมนะครับ มาคลิกดูแถวๆโคราชนะครับ คลิกในรูปนะครับนะก็จะเห็นภารกิจที่ผมใช้อยู่ที่สนามกีฬาเนี่ยที่กำลังจะพูดถึงในวันนี้แหละนะครับผม คราวนี้เรามาดูภารกิจนะครับ mission นะครับที่สำคัญก็จะมี สองสาม เมนูนะครับข้างบนนะครับ New ก็คือสร้างภารกิจใหม่ Open ก็ไปเปิดภารกิจเดิมที่เคย save เอาไว้นะครับ save ก็คือ save ภารกิจที่ทำเสร็จนะครับกลับเข้าไปสู่พระรากีฬาสถานนะครับ ผมไม่ได้ตั้งให้เป็น private ไม่ได้ตั้งให้เป็นส่วนตัวนะครับ ก็จะได้ภารกิจนะครับ มี waypoint เยอะแยะเลยนะครับ ตั้ง สิบสอง waypoint แล้วก็ หนึ่ง point of interest นะครับ ที่กำลังจะพูดถึงต่อไปนี้นะครับ ผมแนะนำว่ามือใหม่นะครับ ลองเอาสัก สองสาม waypoint ก็พอ แล้วก็ หนึ่ง point of interest นะครับ เพราะฉะนั้นเอาละนะครับ ขอเริ่มใหม่แล้วกัน new นะครับ สร้างภารกิจใหม่นะครับ ใน waypoint นะครับ จะประกอบด้วย สอง ส่วนที่สำคัญก็คือ waypoint นั่นเองนะครับ waypoint คือเส้นทางการบินนะครับ จะให้บินทางไหนด้วยความสูงเท่าไหร่นะครับ กับอีกอันนึงก็คือ point of interest นะครับ ย่อว่า พี โอ ไอ นะครับ เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ จุดที่มีประธานอยู่ จุดที่มีอะไรที่เราอยากจะให้โดรนเขาหันกล้องไปนะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ จุดนั้นเราจะเรียกว่า พี โอ ไอ นะครับ คราวนี้วิธีการเติม พี โอ ไอ นะครับ point of interest เราก็ไปที่ตำแหน่งที่เราต้องการอย่างเช่นเนี่ยผมรู้ว่าตรงนี้คืออัฒจันทร์มีหลังคานะครับ ท่านประธานก็มักจะอยู่ภายใต้อัฒจันทร์มีหลังคาตรงนี้นะครับนะผมก็จะให้ point of interest ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งนะครับ คลิกขวานะครับ คลิกขวาที่เมาส์นะครับอ่าได้แล้วนะครับ ได้ พี โอ ไอ ตัวที่หนึ่งมานะครับ เดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ รายละเอียด ถ้าผมมากลางสนามสมมุติผมอยากเติม พี โอ ไอ ที่สองนะครับ ก็คลิกขวาอีกเช่นกันนะครับนะครับ ประตูฟุตบอลนะครับสมมติว่ามี พี โอ ไอ อันที่สามนะครับ นะหนึ่ง สอง สามนะครับดูเลขนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ นะ คราวนี้ถ้าผมอยากไปที่ พี โอ ไอ ที่สองนะครับตอนนี้อยู่ที่สามเนาะอยากไปที่สองแล้วก็ไปด้านเครื่องหมายลดลงนะครับเขาก็จะย้อนกลับไปที่ พี โอ ไอ ที่สองนะครับ ถ้า ย้อนไปอีกก็จะกลับไปที่ พี โอ ไอ ที่หนึ่ง นะครับนะ สมมติว่าผมต้องการ delete พี โอ ไอ ที่สองก็ได้นะครับนะ delete ตัวที่ active อยู่ตอนนี้ นะก็ delete คลิกตรงนี้ก็ delete นะครับ ถ้าจะไปตัวที่สามนะครับคลิก delete ก็จะ delete ตัวที่สามอ่ะลอง delete ดูนะครับตัวที่สามก็หายไปก็จะย้อนไปที่ พี โอ ไอ ที่สอง delete อีกแล้วกันอ่ะครับนะโอเคก็ เหลือ พี โอ ไอ ที่หนึ่งตัวเดียวนะครับ พารามิเตอร์ของ พี โอ ไอ แต่ละตัวนะครับอันนี้ของตัวที่หนึ่งนะครับพารามิเตอร์ของ พี โอ ไอ ไม่มีอะไรเลยก็คือมีตำแหน่ง latitude longitude ที่เรากำหนดตรงนี้แหละนะครับนะเราเอาเมาส์ไปคลิกแล้วแต่ถ้าเราอยากจะแก้ไขตัวเลขก็ได้ นะครับกับอีกอันนึงคือ altitude คือความสูงของ พี โอ ไอ นะครับจุดที่เราสนใจนะถามว่าสูงจากพื้นดินเท่าไหร่ ทำไมต้องบอกความสูงด้วยนะครับไอตัว pitch ของ gimbal นะครับ ความก้มเงยนะครับจะได้หันไปให้ถูกจุดที่สนใจ พี โอ ไอ จะได้อยู่กลางจอนะครับในในที่นี้สมมติว่าท่านประธานผมเนี่ยนะครับจะอยู่สูงจากพื้นดินประมาณสักหกเมตรนะครับผมซ้อมมาไม่รู้เท่าไหร่ละ นะครับรู้ประธานสูงหกเมตรนะครับแล้วตอนที่ผม set waypoint นะครับเราบอกให้หันไปที่ พี โอ ไอ ที่หนึ่ง กล้องผมจะอัตโนมัติเลยก้มเงยนะครับ เหมาะสมเลยประธานจะอยู่กลางจอเลย คราวนี้เราจะมาเติม waypoint นะครับ เป็นเส้นทางการบินนะครับที่เราต้องการให้โดรนของเราบินตามเส้นนี้นะครับ นะ ผมทราบดีว่าตรงนี้เป็นลู่วิ่งนะครับตรงนี้สนามบอลนะครับสมมุตินะผมต้องการให้โดรนบินตามลู่วิ่งนะครับนะผมก็จะคลิก waypoint อันนี้เป็น waypoint ที่หนึ่งนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็น waypoint ที่สองโดรนผมก็จะวิ่งตามเส้นนี้นะครับเอาเลยนะให้คลิกเมาส์ด้านซ้ายนะครับคนละอันกับ พี โอ ไอ นะครับ พี โอ ไอ คลิกขวา waypoint คลิกซ้ายนะครับคลิกเลยนะ นะครับ ก็จะได้ waypoint ขึ้นมาที่หนึ่งนะครับ waypoint ที่หนึ่งยังไม่มีอะไรมากนะครับ นะสมมุติว่าผมต้องการให้เขาอยู่ที่ความสูงสัก สิบเมตรแล้วกัน นะครับ ความสูงสิบเมตรนะครับนะ ต้องการเดินทางด้วยความเร็วเท่าไหร่นะครับ cruising speed นะครับที่ผมเซตไว้แต่แรกนะครับคงจำได้เนาะประมาณแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นะอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ นะ Waypoint ที่หนึ่งอ่า waypoint ที่สองนะครับ คลิกเมาส์ข้างซ้ายนะครับ เติม waypoint นะนี่เป็น waypoint ที่สองนะครับ กติกาของ waypoint นะครับ ถ้าเมื่อไหร่เราเติม waypoint ขึ้นมานะครับ มันจะชี้ไปหา มันจะหันหน้า ไปหา พี โอ ไอ เสมอนะครับ ในที่นี้ก็คือหันหน้าไปหา พี โอ ไอ ที่หนึ่งนะครับ ถ้ามีมากกว่านั้นมี สอง สาม สี่ เขาก็จะหันหันหน้าไปหา พี โอ ไอ ที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ สมมุติว่างานนี้ผมไม่ต้องการให้ให้หันหน้าไปหา พี โอ ไอ ผมก็ต้องบอกเขานะครับ บอกตั้งแต่ ที่หนึ่งเลย บอกเธอไม่ต้องหันหน้าไปหา พี โอ ไอ นะครับนะ เช่นกันที่สองนะครับ ผมก็บอกเขาเธอไม่ต้องหันหน้าไปหา พี โอ ไอ นะครับนะ แล้วจะหันหน้าไปทางไหนนะครับ ผมคลิกที่หนึ่งใหม่นะครับ heading ดูนะครับ ถ้าผมปรับตัวเลขที่นี้ ตัวตัว ลิ้นจี่นะครับ มันดูดีๆมันจะมีลูกศรด้วยนะครับนะ ผมจะให้เขาหันหน้าไปตามเส้น ทางบินของเขานะครับ ผมก็จะปรับลูกศร นะครับ ปรับ heading นะครับ ปรับ heading ให้เขาหันหน้าไปตาม เส้นนะครับ ซึ่งประมาณ สามสี่สี่ องศานะครับนะ สามสี่สี่ องศา นี่คือ heading ของ เดินทางจาก waypoint ที่หนึ่งนะครับ พอไปถึง waypoint ที่สองก็ต้องให้หันหน้าเหมือนเดิมนะครับ สามสี่สี่ อันนี้ปรับไปเลย นะครับ เพราะฉะนั้นโดรนจะไม่หันหน้าไปไหนนะครับ นะก็จะ วิ่งไปแล้วก็หันหน้าไปไปในทิศทาง ที่เขาบินนะครับ อ้าวคราวนี้กลับมาที่หนึ่งใหม่นะครับนะ นะครับ ผมต้องการให้ gimbal pitch นะครับความความสูงของ gimbal นะครับศูนย์องศานี่ก็คือขนานไปกับพื้นดินนะครับ เพราะฉะนั้นกล้องเขาก็จะขนานไปกับพื้นดิน แต่ผมรู้ดีว่าประมาณลบสิบองศาเขาจะก้มลงมาสิบองศานะครับ นะลบสิบองศาก็กำลังพอดี นะครับนะ ไป waypoint สองผมก็จะให้ก้มสิบองศาเหมือนกัน นะครับจาก waypoint ที่หนึ่งไป waypoint ที่สองนะครับ มุม pitch ของกล้องนะครับทิศทางของโดรนเป็น เป็น ทิศเดิมนะครับเปลี่ยนตำแหน่งเฉยๆนะครับนะต้องต้องลองเล่นดูนะครับนะอันนี้ สอง waypoint ละนะครับนะ เอา waypoint ที่สามนะครับอ่าเติมตรงนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับคลิกเมาส์ข้างซ้ายนะครับเอาคลิกเลยนะครับ นะ waypoint ที่สี่เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน นะครับนะ ขยับหน่อยนะครับ จะได้ขนานกับเส้นแรกนะ waypoint ที่สาม waypoint ที่สี่นะครับนะ ผมทำสามกับสี่แล้วเรียบร้อย ผมต้องการแทรก waypoint ที่สี่ใส่ตรงนี้นะครับนะสาม สี่แล้วอันนี้ให้กลายเป็น waypoint ที่ห้า นะครับการแทรก waypoint นะครับ ผมกลับมาที่สามนะครับ กลับมาที่สามแล้วคลิก insert นะครับเนี่ยตรงนี้ insert นะครับ นะเขาจะเติม waypoint ที่สี่ขึ้นมาให้ตรงกลางระหว่าง สามกับสี่เมื่อกี้นี้นะครับนะเมื่อก่อนอันนี้มันสี่นะครับ แทรกสี่เข้ามาอันสี่ก็กลายเป็น waypoint ที่ห้านะครับนะ ก็เป็นการเติม waypoint เอาลองดูนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ waypoint ที่สี่ผม delete นะครับ delete จุดนะครับหายนะ ผมกลับมาที่ waypoint ที่สามนะครับ ผมแทรก insert เขาจะเติม ก็ประมาณนี้นะครับนะ อลองดูนะครับ ผมกลับมาที่สามนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ทุกครั้งที่เติม waypoint มันจะหันหน้าไปหา พี โอ ไอ เสมอนะครับ นะเครื่องบินลิ้นจี่นะครับ ตัวนี้ก็จะหันไปหา พี โอ ไอ ตัวห้านี่ก็หันไปหา พี โอ ไอ ที่ทุกตัวหันไปหมดเลยนะครับ นะถ้าผมผมไม่เอาผมบอกว่าไอ้ตัวตัวที่สามเนี่ยนะครับ ให้หันหน้านะครับ นะเข้าหาอัฒจันทร์แล้วกันนะครับ อัฒจันทร์อยู่ด้านนี้นะครับ จะให้หันเข้าหาของโดรนนะครับ ก็จะตั้งฉากกับเส้นทางการบินนะครับ เอาเลยนะครับ heading นะครับ ให้ตั้งฉาก นะครับ นะ แล้วเช่นกันนะครับนะ ผมกลับมาที่นี่ก่อนนะครับ ผมบอกว่าโอเค ไอ้เจ้าตัวที่สี่เนี่ยนะครับ ที่เขาจะชี้ พี โอ ไอ เนี่ยนะครับ เอาให้ให้ชี้ไปนะครับ ตัวนี้ยอม นะครับ แล้วผมก็ให้ gimbal pitch เนี่ยเป็นโฟกัสไปที่ พี โอ ไอ นะครับ ตัวนี้เขาจะโฟกัสไปที่ พี โอ ไอ แล้วนะครับนะ ผมรู้ว่า ตอนนี้ต้องมุมก้มลบสี่องศา นะครับลบสี่องศา เพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่สามเนี่ยผมก็อยากให้มันเท่ากัน นะครับ นะมุมของ มุมก้มของ gimbal นะครับ ก็จะเป็นลบสี่องศาด้วย เพราะฉะนั้นเคลื่อนจากสามมาสี่ไปห้าเดี๋ยวห้ากำลังจะทำนะครับ มุมก็จะเป็นมุมเดิมนะครับ ไม่ไม่เกิดการก้มเงยนะครับ นะมุมสามนะครับมาสี่ นะครับอ่ะไปห้านะครับไปห้าทำเหมือนกันนะครับ heading ให้ตั้งฉากกับเส้นทางการเดินทางนะครับ นะดูนะนะครับนี่เส้นนี้อันนี้ตั้งฉากนะครับ นะตั้งฉากแล้วมุมก็ลบสี่องศา นะครับอันนี้เป็นงานศิลปะนะครับแล้วแต่ใครจะ ตั้งให้เป็นยังไงนะครับ นะส่วนตัวผมผมก็ ชอบอย่างนี้นะครับถ้าเข้าใจนะครับว่า ความหมายมันคืออะไรจะไปตั้งอย่างอื่นไม่มีปัญหาเลยนะครับนะ ไม่มีปัญหานะครับนะอย่างในที่นี้ นะครับผมอยากให้ waypoint ที่สี่นะครับโฟกัสไปที่ พี โอ ไอ ที่เดียว นะครับ นะ ลองเอาอีกสักอย่างหนึ่งนะครับสมมุติ มาถึง waypoint ที่ห้านะครับนะผมสามารถเติม action อะไรเติมเติม งานเข้าไปได้นะครับลองดูงานที่จบแล้วนะครับสมมติ waypoint ที่ห้า นะครับให้เขาให้เขาหยุดนะครับหยุดไม่ไม่ต้องเคลื่อนไปไหนนะครับ สักห้าวินาที นะครับ นะ จากนั้นให้ทำอะไร หยุดอัดวิดีโอแล้วกัน stop recording จากนั้นทำอะไรอีกนะครับ ให้ถ่ายรูป นะครับหยุดอัดวิดีโอแล้วก็ให้ถ่ายรูปนะครับ นะอันนี้ที่ waypoint ที่ห้านะครับ ที่ waypoint ที่สี่นะครับนะก็เอาคล้ายๆกันนะครับไม่ต้องถ่ายรูปแต่ว่าให้เขาหยุดนะครับอยู่หน้าประธานตรงนี้นะครับนะแทนที่จะบินไปเรื่อยๆนะครับ หยุดอยู่หน้าประธานสักห้าวินาทีแล้วกัน นะครับนะ ก็จะบินมาแล้วก็ อัดวิดีโออยู่นะครับนะ แล้วก็ พอครบห้าวินาทีก็เดินทางต่อนะครับก็อัดวิดีโอไปพร้อมกัน นะครับนะ นะครับพูดถึงอัดวิดีโอนะครับนะ ตั้งแต่เริ่มมาเนี่ยก็ยังไม่ได้เริ่มอัดเลยนะครับก็ไปที่ waypoint ที่หนึ่งนะครับ นะเติม action เข้าไปนึกอะไรได้ก็เติมไปเรื่อยนะครับนะ นะครับ start recording นะครับไปถึง waypoint ที่หนึ่งเริ่มอัดวิดีโอมันจะเริ่มอัด waypoint หนึ่ง สอง สาม สี่จนมาหยุดที่ห้า หยุดแล้วก็ถ่ายรูปนะครับนะดู action ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอหยุดนะครับหมุนตัวนะครับทิ้ว นะครับยกกล้องนะครับขึ้นลงนะครับต้องลองหัดเล่นดูนะครับ action ที่ ตามจุดต่างๆนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับน่าจะประมาณนี้ นะ คร่าวๆเอาไปเอาไปเริ่มต้นได้นะครับ จากนั้นก็ save นะครับ save A B C นะครับ เทป นะ เอาอันนี้มันเติม waypoint ที่หกขึ้นมาให้นะครับ คงจะเมาส์ไปโดนนะครับ delete ออก นะครับแล้วก็ save ใหม่ นะ โอเคนะครับ น่าจะเท่านี้นะครับคนที่สนใจนะครับลองเข้ามาดู mission ของผมนะครับนะ เอ บี ซี เมื่อกี้นี้นะครับเอาไว้นี่แล้วกันนะครับ อันนี้ผมทำไว้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะลองบินดูให้ดูจริงๆนะครับนะ อย่างซับซ้อนเลยนะครับนะ แต่แต่ละตัวก็ความหมายก็ประมาณเมื่อกี้เนี่ยนะครับที่พูดไปนะครับนะการหันกล้องนะครับความสูง ของการบินนะครับนะทิศทางนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ บินจริงๆแล้วก็เซฟเป็นวิดีโอไว้อยู่ใต้ลิงก์แล้วกันนะครับเผื่อใครสนใจจะดู ของจริงๆว่าบินแล้วมันได้หน้าตามาเป็นยังไง นะครับวันนี้คงจะจบแค่นี้ไม่เพื่อไม่ให้วิดีโอมันยาวเกินไปนะครับสวัสดีครับ